ภูเก็ตกำลังจมอยู่ในน้ำท่วมหนักจากพายุเฟิงเฉิน และนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนใหญ่ต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ทุกคนควรใส่ใจ แต่มาดูกันว่าความจริงซ่อนอยู่ตรงไหน และทำไมหลายคนถึงมองข้ามมุมมองที่อาจทำให้เราคิดต่างไปจากเดิม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงบ่าย จนถึงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนเฟิงเฉิน ซึ่งเป็นพายุหมุนเขตร้อนขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในทะเลและส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในภาคใต้ตอนบนรวมถึงจังหวัดภูเก็ตทำให้ถนนหลายสายในใจกลางเมืองถูกน้ำท่วมขังและระบายออกยากการสัญจรไปมาจึงเป็นไปด้วยความยากลำบากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะรถยนต์เล็กที่อาจจะขับผ่านไม่ได้ในบางจุดผู้ขับขี่ต้องขับรถช้าๆและระวังอุบัติเหตุจากถนนที่ลื่นไหลและทัศนวิสัยที่แย่ซึ่งอาจนำไปสู่ การชนกันหรือสไลด์ได้ง่ายขึ้น ฝนตกหนักครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางไปยังภาคใต้ตอนบนรวมถึงภูเก็ต โดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม นายสรัยศักดิ์ศรีเครือเนตราผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้นำทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ที่คลองบางใหญ่ ในบริเวณแยกธนาคารชาร์เตอร์เขตเทศบาลนครพูดหลังจากที่ระดับน้ำเริ่มล้นตลิ่งและท่วมถนนในบางช่วงท่ามกลางสภาพฝนที่ยังตกไม่หยุดและยังคงมีข้อกังวลเรื่องน้ำทะเลที่อาจหนุนสูงขึ้นในช่วงนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตอธิบายว่าปริมาณฝนที่ตกสะสมเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ระดับน้ำในคลองสูงขึ้นอย่างมาก จึงจำเป็นต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะน้ำทะเลจะหนุนสูงสุดก่อนเที่ยงคืนและลดลงหลังจากนั้นหากไม่มีฝนเพิ่มเติมอีก เขาคาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาพปกติภายในช่วงเช้าของวันนี้น้ำท่วมในครั้งนี้ส่วนใหญ่เกิดจากฝนตกหนักไม่ใช่จากการหนุนของน้ำทะเลเป็นหลักและระบบระบายน้ำของจังหวัดยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งนั่นหมายถึงการจัดการน้ำเสียที่เกิดจากธรรมชาติอย่างถูกต้อง แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปจังหวัดภูเก็ตมีแผนระยะยาวที่บูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆเช่นการสร้างแก้มลิงที่ทำหน้าที่เป็นกำแพงกันน้ำและการพัฒนาแหล่งพักน้ำเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งและช่วยลดความเสี่ยงของน้ำท่วมในอนาคตซึ่งเป็นแนวทางที่ยั่งยืนและช่วยให้พื้นที่เมืองสามารถปรับตัวรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นประชาชนควรหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงและติดตามประกาศจากทางการอย่างสม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัยส่วนตัวและชุมชน อ่านข่าวอื่นๆเพิ่มเติม สภาพอากาศวันนี้ใต้ฝนหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่คลื่นลมแรงสัญจรระวังน้ำขัง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทปส์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าเจ็ดแปดหกหนึ่ง อิสราเอลเร่งพิสูจน์ร่างตัวประกันหวังฮามาสคืนครบแม้ยอมรับค้นหานาน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot tapes dot or dot th slash news slash content slash สามห้าเจ็ดแปดห้าหก และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความคิดเห็นแตกต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าการพัฒนาเมืองอย่างรวดเร็ว และการตัดต้นไม้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้น้ำท่วมรุนแรงขึ้นเร็วกว่าที่ควรจะเป็นคุณคิดอย่างไร แผนของรัฐบาลเพียงพอหรือไม่ที่จะรับมือกับปัญหานี้ในอนาคต หรือว่าปัญหานี้เป็นผลจากการที่มนุษย์เราดัดแปลงธรรมชาติมากเกินไป แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เราต้องการได้ยินทั้งเสียงสนับสนุนและข้อโต้แย้งเพื่อเรียนรู้ร่วมกัน